ชิงชนะเลิศที่ สนามสุขไม่ต้องว่าอย่างนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ ไปเข้ามือเอาไปหน่อย เอาบอลมา เอาบอกมาได้ครับ อัดจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ ทุ่มเข้าไปจังหวะนี้อยากก็จุลพล ทิ้งไว้อยากได้ครับ จังหวะนี้ ยิงเสร็จครับแถวสองไม่ได้ครับ เข้ามา โอ้โหตอนนี้ช่วยกันใหญ่ทั้งสองทีมครับไม่มีใครยอมใครครับมาถึงตรงนี้ ทิ้งไม่ได้แล้วเสียจังหวะนิดนึงครับเกมบอลของดาวก็จุลพล ทิ้งไม่ได้เข้าทาง ทำไว้สมบัติการบอกแทงมาไม่ผ่านครับยิงอัดจังหวะนี้ ทุ่ม เข้ามาครับ เข้าเบาไปหน่อยตรงนี้ ปล่อยออกมา แทงมาได้ ทิ้งไม่ได้ จากจังหวะนี้ แหวกแล้ว ยิง เรียบร้อย เอาแล้วแบบนี้โอ้โหอย่างสวยลูกนี้ชมครับวันนี้ แม่ อย่างสวยเลยครับเมื่อกี้เมื่อกี้ของดาวก็จุลพลครับสมบัติการบอกสมบัติการบอกเปิดมาแล้วเซฟจังหวะนี้ อย่างอย่างนี้อยู่ครับ ดาวก็จุลพล ส่งมา แล้วจังหวะนี้กรรมการบอกเปิดตัวเข้ามา ยก มาแล้วจังหวะนี้เก็บได้ไหม เอาแล้วครับจังหวะนี้ดาวก็จุลพล จบครับ ยิงจังหวะนี้เรียบร้อย โอ้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับเอาแล้วสิครับตามตีเสมอได้ทันบอลหรือไม่ครับ โอ้โหนี่ไม่ทันกันแน่นอนอย่างนี้ครับ เอาแล้วครับตามตีเสมอได้แล้วครับตอนนี้เกมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ โอ้โหทันกันเลยครับคู่ชิงชนะเลิศ แหมแค่ครึ่งแรกนี่มีสองลูกสวยๆให้เห็นแล้วครับ สมบัติกระเป๋า ขอกลับมา ยิงไกลแล้วตอนนี้ได้ไหม ปั๊ม แทงได้ แม่ ไม่ได้ครับตอนนี้ ยกมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แล้วแม่ บอลออกหลังไปแล้วครับ แทงมาจังหวะนี้ติดไปของ เป็นบอลของสมบัติการบอก ยังได้อยู่ ได้ไหมทิ้งไว้เอาแล้วสิครับ ทีละพล ยังได้ทิ้งไว้จังหวะนี้ไม่ทันครับแม่ มาได้จังหวะนี้ ทิ้งไม่ได้ครับ เป็นบอลของทางก็ฟิเนลโทนครับโอ้โหตอนนี้นี่ ตึงกันหมดแล้วครับ ตึงกันหมดแล้วครับตอนนี้อยากได้อยู่ ทิ้งไว้แยกอยู่แล้วโอ้ยมีเสียงนกหวีดครับสมบัติบอกฟาวโอ้โห โยกมาจังหวะนี้ครับเอาแล้วจังหวะนี้ เก็บได้ทิ้งไว้เอาแล้วไปได้แทงแล้วฟาว โอ้โหตอนนี้มาแล้วครับกองเชียร์ของสมบัติการเกาะในออนไลน์ครับรัวๆแล้วครับตอนนี้ มีบอกไอซียี่แปดยี่แปดยี่แปดยี่หกครับยี่แปดใช่ไหมขอหนึ่งเม็ดครับนี่ มีบอกสมบัติการเกาะสู้ๆ โอ้ตอนนี้เกมมันตึงแล้วตอนนี้ครับข้างสนามนี่เห็นได้ชัดครับ ยิงจังหวะนี้ฉลับครับแล้ว อยากได้ไหมอยากได้ไหมทิ้งไว้เอาแล้วสิครับเอาแล้วสิครับจี้เข้าหาแม่ผ่านหน้าตัวไป บอลบอลมาครับ ยกขึ้นมาเก็บไม่ได้ แล้วมีเสียงนกหวีดครับบอลออกไปแล้วครับผิดครับโอ้โห มีให้เห็นครับมีให้เห็น กรรมการจ้องอยู่แล้วครับตอนนี้ทุ่มเข้ามา เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ แล้วไม่ได้ครับวันนี้ครับ บอลมาครับ ยกมาจังหวะนี้เก็บไว้ได้เอาเลยสิครับแบบนี้ยังไง สกอร์ยังคงตามหน้าจอครับตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับในคู่ชิงชนะเลิศ แล้วเตะอัดจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของดากอนจูเนียร์โพล ถูกมาได้ เป็นบอลของดากอนจูเนียร์โพล ถูกมา แล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ว่าครับ ตีมีกระแทกนิดนึงครับโอ้โหเจ็บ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 ดูดูดูสัญญาณครับ จังหวะนี้ครับเท้าสูง เดี๋ยวรอครับรอสัญญาณ โอ้โหเกมมันเกมครับตอนนี้ครับละสายตาไม่ได้ครับ แหมใครพลาดนี่เสียหายหลายแสนแล้วครับ โยกเข้าไปลุ้นแล้วตรง นี้ ได้ไหม ยังไงฮะ บอลออกหลังไปแล้วครับกรรมการให้เป็นบอลตั้งเตะ ได้ แล้วมา ยกแล้วแม่บอลออกข้างครับ ยังคงเป็นบอลทุ่มของสมบัติการบอก มี โอ้โห ครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับ ยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวตามต่อกันครึ่งเวลาหลังครับ
สีแดงสมบัติ อะคาเดมี่ ส่วนสีเสื้อเขียว เมืองรองดราก้อนจูเนียร์พล
ดากอน
ครับ ครับตอนนี้คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างทีม ดราก้อน จูเนียร์พลมาจากเมืองพล
ใช่ค่ะ ใช่
อำเภอพลขอนแก่นพุ่นล่ะครับ
แมนค่ะ
กับเสื้อสีแดง เสื้อ สีแดง
เขียวมิ้นท์ค่ะสีแดงเป็นสมบัติค่ะสมบัติ
สีแดงสมบัติอะคาเดมี่นี่ครับ ของร้านเนาะ
ของโคราชค่ะ
ของร้าน ของร้าน เอ่อ เอ่อสีแดง ไอ้สีสีแดงสีเขียวนำไปก่อนเนาะ
ค่ะเขียวนำก่อน
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
มาครับมาชมเกมคู่ชิงชนะเลิศในครึ่งเวลาหลังครับ
แดงกะตีเสมอครับตอนหนึ่งหนึ่งต่อเมื่อกี้คู่หนึ่งต่อไปเอ่อยกสองครับครึ่งเวลาหลังครับ
ไอโอชนขาครับ จังหวะนี้ สมบัติการบอก เข้ามาโอ้โหตบตัดครับจังหวะนี้ โอ้จังหวะทักทายแรกเลยครับในครึ่งหลังครับ เปิดมาครับจังหวะนี้ ได้ไหม จังหวะนี้ไม่ผ่านครับ เข้าทางสมบัติการบอก
ดูตัวดูตัวดูตัวไม่ห่างนะ ตรงอย่าให้มาตรงเคลียร์เออไปกวิน ตาม เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย
ถูกไม่ได้ครับ
เคลียร์ เข้าให้ถึงนี่ค่ะ แมนยูถึง
โอ้โหตอนนี้ ครึ่งหลังมานี่สนุกแล้วครับ แหมไม่ตรงกรอบครับของ สมบัติการบอกแล้วตอนนี้ ยกมาแล้วพักบอลได้ ฟาว
ตรงตรงดูตัวโน้นด้วย โชคไปเสาแรกโน้นที
ผมก็พูดด้วยนะตอนนี้นะ เป็นเตะมุมของสมบัติการบอกมงที่มา เอาละครับตอนนี้ยังไงได้ไหมทิ้งมาแล้ว ยังได้ครับ ทิ้งได้ไม่ได้ตอนนี้ครับ กลายเป็นบอลของ ดากอนจูเนียร์บนขึ้นมา ทิ้งมาได้แล้วได้ครับโดนซ้อน เตะทิ้งออกไปครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของดากอนจูเนียร์พลครับ ดากอนจูเนียร์พลทุ่มเข้ามา เก็บได้ไหมแล้วมีเสียงนกหวีดครับ มีบอก ดี จี พี สู้ๆ ดี จี พี เอ็กซ์ สมบัติการบอกครับ
สมบัติการเกาะ สมบัติการ
ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ยกมา เรียบร้อย โอ้โหครับเอาแล้วครับตอนนี้ครับ สองประตูต่อหนึ่งครับเอาแล้วครับมีสกอร์
บอกกันด้วยบอกกันด้วย
โยกมาครับโชว์มาแถวสองยิงแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหเกือบโดนครับโอ้โห เออ เออมีบอก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ตั้มครับ
โชคจะรีบไปไหนอะ
แล้ว แล้ว แล้วโอ้โหอย่างหนึบครับอย่างหนึบ ยกยาวยาวมาแม่ โอ้ตรงนี้เอาแล้วครับสมบัติการเบาะต้องรีบนะครับแบบนี้ ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ บอลออกหลังครับกรรมการได้เป็นบอลตั้งแต่จะได้ประตู
ยกเข้าไปเลย กวินมุมนู้นอ่ะกวินมุม เออนั่นแหละ
ยกยาวยาวมาเจ็บได้ไหม เจ็บได้เจ็บได้แล้ว โอ้โหเกมตึงเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้แล้วมีผู้เล่นของ ดากอนแล้วครับจุกแล้วตรงนั้น ถูกมาครับแล้วอวดขึ้นมาทีเดียว ทิ้งไว้ เก็บไม่ได้ ยังได้อยู่ครับ พอมา เอาเลยครับตอนนี้ โยกมาแถวนี้ก็หมดทีเดียวครับเอาแล้วบุรพายังไง ดากอนจูเนียร์พลดากอนจูเนียร์สไลด์แล้วโอ้โห ยังไงโอ้คือ ปีคิกจังหวะนี้ก็แม่ สามประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับนี่ action แม่ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ เอาแล้วครับสามหนึ่งครับตอนนี้ครับ โอ้โหงานหนักเป็นสามเท่าแล้ว โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เป็นบอลจากหน้าประตูของดากอนจูเนียร์พลครับโอ้โหตอนนี้สุดยอดแล้วครับ ยกยาวยาวมาครับ มาครับตอนนี้โอ้โหยังตึงกันอยู่ครับ อย่าดังกันมา ดากอนจูเนียร์พลดากอนจูเนียร์พลเอาแล้วสมบัติการบอกสมบัติการบอกต้องรีบนะครับตอนนี้โดนอัดจังหวะนี้แถวสองยังได้อยู่สมบัติการบอกสมบัติการบอกเอาแล้วครับคืนหลัง โยกเข้า มา แล้วเอาไม่คืนกันยังเคลียร์มาได้ครับติดผู้เล่นของสมบัติการบอกสมบัติการบอกทิ้งบอลได้ทิ้งไว้ ยิงไกลแล้วยังไม่ได้ก็ต้องเคลียร์ทิ้งครับโอ้โหเอาละสิครับเอาละสิครับยังไงเตะทิ้งขึ้นมาก่อนเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงมาแล้วยังได้ดาคอนจูเนียร์พลมาคนเดียวแล้ วไม่ผ่านครับ โอ้ สนุกแล้วครับตอนนี้ในช่วงท้ายครับตามสองลูกครับสมบัติการบอก ตามสองลูกต้องรีบต้องเร่งครับต้องเอามาให้เร็วครับต้องเอามาให้เร็ว อย่างได้อยู่สมบัติการบอกสมบัติการบอกแทงมา เข้าทางแล้วได้ไหม ทิ้งมาได้ แย่ ไม่ได้ตรงนี้เอาแล้วสิครับ เอาละสิครับยังไงเอายังไงทิ้งไว้ แล้ว ได้ไหมแม่ ไม่ได้ครับ ไหลมา เอาแล้วครับกลับมาครับจังหวะนี้ แทงมาได้แทงมาได้แล้วอัดจังหวะแม่ไม่ได้ครับเออ โอ้โห ครับแล้ว ยังไงยังไงฮะ ขอกลับมา คือเอาเราตัวต้นครับตัวต้นครับจูเนียร์พลดาคอนจูเนียร์ พลแม่เบาไปหน่อยครับ เอาแล้วยกยาวยาวมา เก็บได้ เก็บได้อยู่แม่ ยังเป็นบอลของสมบัติการบอกสมบัติการบอกเล่นครับตอนนี้สมบัติการบอก สมบัติการบอกแล้วยังเป็นบอลของโอ้ระวัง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  ระวังระวัง แพทย์ประจำทีมของ ดากอนจูเนียร์พลครับเชิญเลยครับแล้วก็สมบัติการบอกด้วยครับเชิญเลยครับ ทั้งสองทีมนะครับเชิญเลยครับ แพทย์ประจำทีมทั้งสองทีมเลย อาจารย์ป๊อกครับและอาจารย์แม่ครับแม่มาครับมาช่วงรอบชิงใช่ไหมครับเนี่ยเพิ่งเห็นเพิ่งมองไปครับ <laughs> เออผมขึ้นเองครับตอนนี้รอบสามคู่ท้าย เออ บอลทุ่มเอายังไม่เข้าสนามครับยังไม่เข้าสนามทุ่มใหม่ครับทุ่มใหม่ ยังไม่เข้าสนามครับ ทุ่มมาแล้ว ดากอนจูเนียร์พล เก็บไม่ได้ ยังดู ระวังก็ระวัง กรรมการเป็นบอลของสมบัติการบอกทุ่มเร็วแล้วทุ่มเร็วแล้ว ยังได้อยู่ระวังครับ แทงมาแถวสอง เอาเราตอนนี้ยังไง ปีกมาเอาละสิเอาละสิเอาละสิมาคนเดียวแม่ต้องเคลียร์เหมือนกันครับ เออเอาแล้วแบบนี้ ดากอนจูเนียร์ผลแล้วล้มลงไปครับกรรมการเป่าฟาวโอ้โหครับ ครับ เอาละครับเข้าสู่นาทีท้ายครับกรรมการให้อีกหนึ่งนาทีครับ กับสองสกอร์ที่ตามของสมบัติการบอกครับ
สมบัติการเกาะ เสื้อแดง
เสียงนกหวีดมาแล้วยังแม่โอ้โหเกือบติดกล่องอีกรอบครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับตอนนี้ โอ้โหครับมาถึงตรงนี้แล้ว ทุ่ม อย่างได้อยู่ อย่างได้อยู่แล้วยกมาจังหวะนี้กรรมการให้เป็นฟรีคิกของ ดราก้อนจูเนียร์พลครับโอ้โห ดูดูเด็กก่อนครับดูเด็กก่อน โอ้เริ่มเจ็บที่ที่เราลงกายแล้วครับ ฟรีคิกของดราก้อนจูเนียร์พลครับน่าจะเป็นจังหวะท้ายๆของเกมแล้วครับ เล่นลูกสูตรแล้ว สูตรนี้ยังไม่ได้ครับ ทุ่มเข้ามาครับ แล้วเตะอัดจังหวะนี้ จะได้ พิงไว้ ได้ไหมได้ โอ้โหไปถึงไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ เอาเป็นบอลทุ่มครับกรรมการให้เป็นบอลทุ่มแล้วไม่รอแล้วครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเป็นดราก้อนจูเนียร์พลครับเอาชนะสมบัติการบอกไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับคว้าแชมป์จุ้ยฮั้วคัพครั้งที่หนึ่งไปก่อนครับเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆหนูๆทั้งสองทีมครับ สุดยอดครับครับช่วงท้ายนี้ชมบรรยากาศการรับถ้วยรางวัลทั้งแชมป์และรองแชมป์นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามการแข่งขันตลอดทั้งวันครับและตลอดทั้งสองวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากับจุ้ยฮั้วคัพครั้งที่หนึ่ง ยู สิบ และ ยู สิบสอง นะครับทีมงานออนไลน์วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล ขอบคุณมากครับ น้องนักกีฬาทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับส่ง นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจุ้ยฮั้วคัพในครั้งนี้นะครับ
ฮัลโหล
ต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณครูศาสตรา กลิ่นศรีสุขนะครับ โรงเรียนจุ้ยฮั้ววิทยานะครับ มอบ รางวัลนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนจุ้ยฮั้วครับครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ทีมสมบัติการบอกครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยครับ การมอบรางวัลนะฮะ มอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะครับให้แก่ทีม ชนะเลิศนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณครูสยามร้อยกลางนะครับคุณครูชำนาญการพิเศษนะครับ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับมอบ ถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลนะครับเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาครับเรียนเชิญครับ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนะครับรายการจุ้ยฮั้วครับครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ทีมดราก้อนจูเนียร์พล ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยครับ สิบนะฮะโรงเรียน
ครับสวัสดีครับตอนนี้มา
โอ้ย
ตำรวจ
อยู่กับเอ่อบรรดาญาติๆของทีมอะไรนะ
ศรีธานีนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะฮะขอบคุณทีม
ดากอนจูเนียร์พลค่ะ
ดราก้อนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
งานสตาฟโค้ช นะครับที่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นดีจีพี
ร่วมส่งนักกีฬานะครับเข้าทำการ
ดี จีพี
ค่ะจะใช้
แข่งขัน
ดี จี พีเป็นตัวย่อค่ะแต่ชื่อหลักๆเลยก็คือดากอนจูเนียร์พล
รายการจุ้ยฮั้วครับในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับทาง
ภาษาไทย
ภาษาไทยใช่ค่ะ
ฝ่ายจัดการแข่งขันนะฮะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ดราก้อนจูเนียร์พลพลพอพานลอลิง
ค่ะ ใช่ค่ะอำเภอพลเนี่ยแหละค่ะ
อ่านี่เป็นอะไรครับเล็กน้อยครับเลย
เป็นแม่ของน้องเบอร์เก้าค่ะน้องโชคดี
น้องเบอร์เก้า กำลังรับถ้วยรางวัลที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยครับ อันนี้มา
ขอบคุณค่ะ
เอ่อมากันหลายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง
อันนี้คุณตาคุณยายค่ะมา
คุณตายายมา เราคนอันนี้ก็ขนกันมาสักคันหนึ่งหรือฝากฝากกันมาหรือมากันหมด
มากับโค้ชค่ะ
ที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณนะฮะไป
ประมาณสี่ห้าคันค่ะ
โอเคครับดีใจด้วยครับ
ยังเครื่องเสียงนะฮะนักกบซาว
อันนี้ก็
นะฮะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่มีนักกบนะฮะไม่มีงานนี้นะฮะ
ไปติดตามดูนะครับในคลิปดีใจกับบรรดาผู้ปกครองนะครับ ก็โอกาสหน้ามามามากันใหม่ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ